สวัสดีค่ะ พบกันกับแอนนะคะ เจ้าของเพจ Bota P เคล็ดลับฉบับแม่ลูกสองค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษมากเลย อยากจะมาแชร์ประสบการณ์เปิ่นๆของตัวเองนะคะ นั่นก็คือได้หน้าแล้วลืมหลังค่ะ ไม่รู้ว่ามีใครนะคะ มีอาการแบบนี้เหมือนกันกับแอนไหม เพราะส่วนตัวนะคะ ก็ไม่คิดเหมือนกันว่าเราจะมีอาการตรงนี้ เพราะส่วนใหญ่อาการพวกนี้เนาะ อาการได้หน้าลืมหลัง คือกำลังจะไปทำนั่นทำนี่แล้วรู้สึกว่า เอ้ย แล้วเรามาทำอะไร คือส่วนใหญ่แล้วเราคิดว่ามันน่าจะเจอในช่วงที่แบบ สี่สิบห้าสิบ เพราะเรามักจะเจอในกลุ่มคุณแม่ของเราอะไรอย่างเงี้ย แต่เราไม่คิดว่าณตอนเนี้ยที่เราสามสิบกว่า แล้วสามสิบต้นๆเนี่ย มีลูกคนที่สองเนี่ย แล้วเราจะมีอาการตรงเนี้ยค่ะ ซึ่งเป็นแบบมันมีผลกระทบกับชีวิตเรามากๆยังไงนะคะ ก็คือว่าอย่างส่วนตัวเนาะ แอนเป็นคุณแม่ลูกสองนะคะ แล้วก็เป็นคุณแม่ full time ที่เลี้ยงลูกเองด้วย แล้วอาการพวกนี้ค่ะ ตอนแรกๆเรารู้สึกว่าเราขำๆทุกคน เพราะว่าอะไร คือเราตื่นมาปุ๊บ แล้วเรารู้สึกว่า เฮ้ย แล้วเราจะไปทำอะไรต่อ เราตื่นมาแล้วเราควรทำอะไรดี วันนี้เราจะซักผ้าดีไหม และร้ายไปกว่านั้นคือ เราคิดออกแล้วนะว่าเราจะไปทำอะไร เดินจากหลังบ้านไปหน้าบ้าน แล้วงงว่าตัวเองเดินมาหน้าบ้านทำไม แล้วเราจะทำอะไรหรอ มันเป็นแบบนี้ค่ะทุกคน เป็นทุกวัน เป็นซ้ำๆ เป็นย้ำๆ แล้วเป็นบ่อยๆ จนทำให้รู้สึกว่า มันไม่ได้แล้วอะ มันทำไมแบบ มันเริ่มรู้สึกแย่กับตัวเองว่าทำ ทำไมเราถึงทำจำไม่ได้ เราถึงจัดการชีวิตตัวเองไม่ได้ ทั้งๆที่เราอุตส่าห์ตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ย เพื่อไปจัดการก่อนที่ลูกเราจะตื่นแล้วเวลาเราก็มีค่อนข้างจำกัดอยู่แล้ว แล้วเรายังมีอาการได้หน้าลืมหลังแบบเนี้ย ซึ่งเป็นเยอะมากใน ในแต่ละวัน แล้วเป็นเกือบทุกๆครั้งด้วยนะคะ เราเลยรู้สึกว่า อู้ ไม่โอเคแล้วนะ แล้วก็เริ่มรู้สึกว่ามัน มัน มันมีผลกระทบกับชีวิตเรามาก เพราะเวลาว่างก็น้อย และยังจะมามีแบบนี้อีกนะคะ มันทำให้เราไม่สามารถแพลนหรือทำงาน ให้มันเป๊ะๆกับ มันไม่สามารถที่จะจัดการชีวิตตัวเองได้เลย มันทำให้ต่อให้เรามีระยะเวลาหรือว่าว่างนะ ยี่สิบ ชั่วโมงต่อวัน แต่เราก็ทำอะไรไม่สำเร็จหรือว่าไม่สักเซสสักทีนะคะ เพราะว่าอะไร มันลืมว่าตัวเองจะทำอะไร ลำดับขั้นตอนใดๆไม่ได้นะคะ แต่วันนี้ค่ะ อาการพวกนั้นน่ะดีขึ้นกว่าเดิมเยอะมาก แล้วก็เปลี่ยนจากเดิมเยอะมาก ตั้งแต่แอนนะคะ ได้ทานโปรตีน Bota P นะคะ แอนบอกเลยค่ะว่าการได้หน้าลืมหลังของแอนเนี่ยดีขึ้นเยอะมากๆเป็นเพราะว่านะคะ เท่าที่สังเกตตัวเอง คือพอเรากินโปรตีนแคปซูลเนาะ โปรตีน Bota P เป็นแคปซูลเนี่ย คือพอเรากินไปปุ๊บ มันทำให้เรารู้สึกว่าเราสดชื่น มันเป็นอาการเหมือนเราแบบว่า นอนพอ นอนแบบแปดชั่วโมงต่อวัน มันทำให้เรารู้สึกว่าเราตื่นตัวที่คือไม่เหมือนกาแฟทุกคน คือถ้ากินกาแฟมันจะตื่นแค่ตาใช่ไหม แต่ว่าตัวเนี้ยมันแบบตื่นที่สมองด้วย ตื่นทั้งสมองตื่นทั้งตา มันเหมือนเรานอนพอแบบแปดชั่วโมงต่อวันแบบหลับสนิทหลับลึกอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอเราได้ฟีลนั้นมาปุ๊บนะทุกคน แล้วเรากินมันเพียงพอแล้วก็ต่อเนื่องเนาะ มันทำให้เรารู้สึกว่าเรามีสติ มากขึ้น พอเรากินไปปุ๊บมันทำให้เรารู้สึกว่าเรามีสติมากขึ้น มันทำให้เราลำดับได้ว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ที่เราควรจะทำอ่ะคืออะไร ทั้งๆที่มันเป็นกิจวัตรเดิมๆของเราด้วยนะ แต่ว่าแต่ก่อนมันมันแบบลำดับไม่ได้ แต่ตอนนี้คือมันลำมันลำดับได้ แล้วเรารู้ว่าอ่ะถ้าเราจะเดินไปข้างหน้าเนี่ย เราจะไปทำนั่นทำเนี่ย แล้วเราควรทำอะไรที่มันโอเคกว่า แล้วก็ทำให้เราแพลนชีวิตเนี่ยค่ะ ได้ดีขึ้นแล้วก็มีประสิทธิภาพขึ้นมากกว่าเดิม มันทำให้เรามีแรงเหลือ ทำให้เรามีเวลาเหลือมากพอที่จะไปดูแลตัวเอง ไปออกกำลังกายนะคะ ในการดูแลตัวเองอะมากขึ้น ซึ่งแอนรู้สึกว่า มันเป็นสิ่งที่แอนได้รับเนี่ยจากการที่เราเริ่มต้นด้วยการทานโปรตีนเลยค่ะทุกคน ซึ่งสำหรับใครนะคะที่มีอาการนะคะ เริ่มต้นแบบมีอาการแบบได้หน้าลืมหลังแบบแอนนะคะ ทุกคนค่ะ อย่างอื่นคือเราต้องยอมรับก่อนว่ามันไม่ได้เป็นแบบ คือคือเราจะรู้สึกว่าอาการได้หน้าลืมหลังเนี่ยมันควรจะเป็นตอนเราสี่สิบห้าสิบใช่ไหม แต่เรามาเจอตอนที่แบบหลังหลังจาก ที่มีลูกแล้วอะเราเป็นเยอะขึ้นเนี่ยมันเป็นเรื่องปกตินะทุกคนนะ ทุกคนอาจจะแบบว่ายิ่งเป็นแม่ฟูลไทม์แบบแอนนะคะ หรือคนที่เป็นคุณแม่ทั้งเลี้ยงเองแล้วก็แบบไปทำงานประจำด้วยเนี่ยก็อาจจะเป็นได้นะคะ ซึ่งเราต้องยอมรับว่ามันเป็นได้นะคะ ในทุกๆคน ถ้าใครที่แบบใช้ร่างกายเยอะมีทำงานเยอะมันก็จะเป็นอาการเพลียแบบนี้ได้ ดังนั้นเราแค่เติมโปรตีนเข้าไปให้พอค่ะ เพราะโปรตีนเขาให้พลังงานกับร่างกายเนาะ แล้วพอร่างกายเราได้รับพลังงานที่มันเพียงพอค่ะ อาการได้หน้าลืมหลังของเราก็จะดีขึ้นตามลำดับนะคะ ซึ่งถ้าใครที่มีปัญหาตรงนี้อยู่นะคะ แอนอยากให้ลองเปิดใจทานโปรตีนแคปซูลแบบแอนดูนะคะ แล้วเราจะค้นพบ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ สติใหม่ของเรา ร่างของเราที่มีสติมากขึ้น เป็นคุณแม่นะคะ ที่อารมณ์ดีใจเย็นด้วยการเริ่มต้นจากการทานโปรตีนเลยค่ะทุกคนค่ะ ซึ่งใครนะคะที่สนใจนะคะ อยากสอบถามเพิ่มเติมหรือว่าอยากสั่งซื้อสินค้าเนี่ย สามารถคลิกมาที่ลิงก์ด้านล่างได้เลย โดยแอนจะทิ้งลิงก์ไว้ทั้งหมด สี่ ช่องทางด้วยกันนะคะ นั่นก็คือเพจ Bota P เคล็ดลับฉบับแม่ลูกสองค่ะ ไลน์ นะคะ หรือว่าจะเป็นเบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม หนึ่ง สาม เก้า สี่ เก้า หรือว่าจะเป็นช่องทางที่สี่นะคะ ที่แอนเพิ่มเข้ามานั่นก็คือเป็นหน้าเว็บไซต์ ที่เราสามารถเข้าไปดูข้อมูลเกี่ยวกับ Bota P คร่าวๆนะคะ โปรโมชั่น หรือแม้กระทั่งการสั่งซื้อได้ด้วยตัวเองก็คือผ่านหน้าเว็บไซต์นี้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คลิปนี้แอนต้องขอลาไปก่อน แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ